บัดนี้เป็นครั้งที่66ตรงกับว,วันที่14มกราคม2569ข้าพระเจ้านางสาวร,รัชดาพรถวยถวยขอเป็นวาจาสาธายายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาในองค์พระควัมปติเทราเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปูบ่บนเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางกูบาอาจารย์เพื่อเป็นเจ้าของวิชาจิานามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอาานุโมธนาสาธุการในการสวดสารยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระราตตาตายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสารยายมนต์ต่อไปหมวดสวดชุมนุมเทวดาสามัญตาจักวาเลสุอันตรากาชันตูเทวาตาสัต สามันตาจักวาเลสุอันตระคัจันตุเทวตาสธรรมะมุนิราชสุนันตุสักขโมคาทถังสกีการเมจรูเปขิริสิคาราตาเทจันตริเควิมาเนทิเปละเทตะจากฆาเมตารูวานาคาหะนนเคหาวัตถุมหิเคเตผู้มาจายันตุเทวาชารัฐารวิสเมยัคาคันทัานาคาดินหันตาสันติเกย์มุนิวาราวจานาสาธวมเมสุนันตุธรรมมสวรณการุอายามปัทันตาธรรมมาสวรณการุอายมปัทันตาธรรมมาสวนณการุอายมปทันตา บทสวดนามากาลสิทธิคาถานามโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุสาวสัจจกิริยาคาถานัตถิเมศรานังอัญงพุทโเมศรานังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะสุทิเมหุตุสัพพทานัตถิเมศรานังอัญงธามโมเมศรานังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะสุทิเมหุตุสัพพทานัตถิเมศรานังอัญงสังโฆเมศรานังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะสุทิเมหุตุสัพพทา บทสวนมหาการุณิกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิกนาโถอัธายาสภะปานินาปุเรตวะปารมีสภะปัตโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจาวเสนะมาหุนตุสภูปะทวะมหาการุณิกนาโถหิตายาสภะปานินาปุเรตวะปารมีสภะปัตโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจาวเสนะมาหุนตุสภูปะทวะมหาการุณิกนาโถสุขายาสภะปานินาปุเรตวะปารมีสภะปัตโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจาวเสนะมาหุนตุสภูปะทวะ ุสดมหาสมัยสูตรอีวเมสูตรังเอกังสัมมายัางภาควาสเกสุวิหารติกับีลาวัตุสามิมหาวเนมหัตตาพิคุสังเคะสติงปจามาเตหิพิคุสเตหิสภิเหวะอรหันเตหิราสหิจารลการธาตุหิเทวตายปุยานาสนิปริตาโหติปควันตังทศายาพิคุสังคันจาอาทาโคจตุนัสุทาวาสสุทาวาสกายิกานังเทวานาเอตตาทังโหสิอายังโขภาควาสเกสุวิหารติกับีลาวัตุสามิมหาวเนมหัตตาพิคุสังเคะสติงปจามาเตหิ กุสัตตีสภีวะอรหันตีทัศหีจโรกาถาตูหีเทวตาเยปุยนะสนิปติตาโหติปะขาวันตาทัสนายะพิกุสังคันจายานุนามมยปีนะภะขาวาตินุปสังกเมยามะอุปสรรกมิตรวะภะขาวาโตสันติเกปะเจกขะคาถาภายามาติอธากตาเทวตาเสยธัปปีนามาภาราปุริโสสัมมัจิตังวะภาหังปัสสลยะปัสสิตังวะบาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาเวเสสุเทเวสุอันตาราหิตาภะขาวาโตปุระโตปะตุระหังสุ อาทาโคตตาเทวตาภพคะวานตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอาทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภพคะวะโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิมหาสัมมาโยปวานนสมิงเทวกายาสมมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมะสัมมาญาทักขิตายวาอปาราชิตาสังขันติอาทาโค อาทาโคอปาาเทวตาพระคาวตสันติเกอมคถทางภาสิตตตพิ่กบฏสมาราหัสุจิตังอาตโนโอชุกกมังกลางสุดสารทิวะเนตานิข่ายเหตวาอิทิยานิรักันติปันทิตาติอาโคอปาาเทวตาพระขาวตัพาสิ พระขาวตัวสันติเกอิมังคาทางอาาสีเชตวะคีรังเชตวะปารีคัอินทคีรังโอหัสจำมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคติอาราคุอปาราเทวตาพระาวตัวสันติเกอิมังคาทางอาาสีเยเกจิพุทางสารนังคาตาเสนเตคามิสันติอปายาภูมิปหายะมหมนุสาวธิหังเทวากายังปริปุเรสันติติอาราคพระขาวพิ่ขุอามันเติเยปุเยนะพิขเวทัสสุโรกาธาตุสุเทวตาสันิปติตาโหติตทาคตังทั าสนาญ,ญาพิคุูสังคันใจเยปิเตพิขเวอเหสูงอาติตามัทธานังอรหันตตัวสมมาสัมพุทธเตสัมปิภาคาวันตานังอิตัปราเมยียวเทวาตา สันนิปติตาเอเหตุสงสายถาปีไม่หัางเอตารหิเอปิเตพิขเวภวิสันติอนาคาตมัทานารหันตตสมมาสัมพุทธเตสัมปิพระขวานตานาเอตปาปรามมียวาเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสงยถาปีไม่หัางเอตารหิเยอจิคิสสมีพิขเวเทวกายานางนามานิกิตายิสมีพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาราสาธุกรรมนาสิกาโรธาภาศิสเมติเอวัพันติติโขภะ พิคูภาคาวะตูปจัสสะสดุมภาคาวะเอตตาทววจะสีโลกามานุกัสสามิยะถาภูมาตทัสสิตายสิตยาคิริขภัลังปะหิตตาสัมมาหิตาปุถุสีหะวะสลีนาโลมาหังสัมพิโนโอทาตมานาสัสสุทาวิปัสสนามานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวะวะเนกปิลาวะทเวตตุอามันเตยสัทาสาวะเกสาสเนระเตเทวกายาอภินกตาติวิชนถาพิขาวเยเตตะ เตจะอัตตบมังกลุงสุตตะวะพุทธศาสานาเตสัมปตุระหุยานังอมานุสานาทศาสานังแอปเปเกสตัตมะทักุงสหัสังอาธัสตารินสักสตางเอเกสหัสสานังอมานุสันนาทมมาทสูงแอปเปเกนันตมะทักุงทิ่สาสพุทธาอหุงตันจัสัมพังอภิญญาวาวะคิตตวานะจักขุมมาตาโตอามันตยิสธาสาวเกสาสนและเตเทวกายะอิงกันตาตวิชนะธาพิคโวเยโมหังกิตายิสัมมิขิราหิอนุปุปโสรสตัสหัสสาวะยาคะพุมากับปิลาวัทวาอิทิมัโตชุ มันโตวันน well, ันันโตยัสสิโนมุธมนาปิกมุปิกุณังสัมมิติวนาสาสหาสาเหมาวตายะขานาตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันันโตยัสสิโนมุธมนาปิกมุปิกุณังสัมมิติวนาสตาคีราติสาหาสายะขานาตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัันโตยัสสิโนมุธมนาปิกมุปิกุณังสัมมิติวนา อิเตเตโสฬาสะสหัสายะขานานาตะวันิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนมุธามะนาอภิกรรมุภิกขุนางสามีติงวานัเวสามินตาปัญจัสตายาขานานาตะวันิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนมุธามะนาอภิกรรมุภิกขุนางสามีติงวานักุมพีโรราชาไคหยิโกเวปุลัสานิเวสนัพิโนนางสตาสะหัสังยักขานางเยรุปัสติกุมพีโรราชาไคัิโกโสปะคัสามีติงวานัปุริมันจ่าทิสังราชาทัตตะโถปัสสติคันทพานังอธิบดีมหาราชายะ สัจิโสปุตตปิตาสะภะคะวอินทานามะภาคะปะรายติมันโตชุติมันโตวันันโตยัสสจจิโนมุธมันนาภิกขะมุงพิคุณาสัมมิติวันัทักขีนันจาที่สังราชาวิรุฬหะตาปัสสะสติกุมพัธานังอธิปติมหาราชายัสัจิโสปุตตปิตาสะภาควอินทานามะภาคะปะราอิติมันโตชุติมันโตวันันโตยัสสจจิโนมุธมันนาภิกขะมุงพิคุณาสัมมิติวันัปัญชีมันจาที่สังราชาวิรูปะโคปัสสะสตินาคานังอธ ธิมันโตชุติมันโตวันนั้มันตยันสาสีนองมณธรรมนาอภิกรรมุพิ่คุณนาสัมมิติมวนาอุตตารันจ่าทิสังราชากุเวโลตปัสสะสติยักษานางอาทิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิตสภาวะอินทานามาภะระพราอิธิมันโตชุติมันโตวันนั้มันตยันสาสีนองมณธรรมนาอภิกรรมุพิ่คุณนาสัมมิติมวนางปุริมาธิสังท่าตาละโททักขีในนาวิรุณหะโกปัจฉิเวนาวิรรปะโคกุเวโลอุตตารังทิสังจัตตารูเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัพทานลามนาอัทังสุวันเอกปิล วัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทธามายากุเดนทูเวเดนทูวิภูจวิภูตสหจันทาโนกามเสโทจะกกินุคันทูนิคันทุจะปปนาทโอปามัญโยจะเทวสุตจะมาตริจิตจเสโนจะกคันดะโพนารุราชาชนะสโพอาคูบันจัสิโคเจวะติมพารสศิีวัชะสัยเอเตจันเยจาราชนคันทัพภาสหราชุพีมุธมนาภิกกามุงพิกุนาศมิติงวะนางอหากุณาภาสานคาเวสาราสหัตตชากากรมมพราสัตตะลาอาคูปายคาสหายดุ Yeah. ทิพยยามุนาทัตตะลัทธะจากูนาคายัสสิโนเอราวโนมหานโกสปากะสมิติวนาเยนาคาราเชสหัสาฮารันติทิพัสทิชาปกิววิสุทธจัคคูวิหายาสเตวนามชะปัตตาจิตตาจิตตารสุปนาอิติเตสนามังอภายนตทานาคาราชานามสิสุปนาโตเคมามกาสิุทโทสนนหาหิวจหิอุปาวะหัยัานตาคาสุปนาสารนามากังสุพุทังชิตาวชิลาหเทนะสมุทังอสุลาชิตาพาตโรวสวสสเตอิทิมโตยะ สสิโนการะกัญชามหาปิสมาอสุราธนาวิคานสเวปติติสุจิติตาปหาราโทนามูจีสหัสตัญจภริปุตานังสเพเวโรจานามกาสันนัหิตวาภริเสนังลาหุทะพัทธามุปาขมุสมาโยธานิพันธนเตปิกุณารสมีติงวะนังอโปุจเทวาปัทวิจะเตโชวายุยตหาขมุวารุณาวารุณาเทวาะโมจายัสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอากุเทวายัสสิโนทัตสิเดหัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิติมตุชุ ติมันโตวนามันโตยะสศิโนมุธามนาอภิกรรมุงพีคุณาสามีติว่นังเวีนทูจ่เทวาสหะริจ่าอสามาจ่าทุเวยามาจันทัสุปนิสัตถีวาจัทามาคุปุรกิตาสุเดยสุปนิสัตถีวาสุริยามาคุปุรกิตานักขานิปุระกิตวาอากูมันทะลาวะหกาวาสุนังวาโสเซโทสกุปะขัปุรินทโททัสสิเดหัสธากายาสภีนานะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนาวันตัวยะสินโนมุธามนาอภิกขมุงพี่คุณางสามีติวนางอาาคูสหะพุเทวะชาลามคิสิคาริวัตอริทกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหะธรรมมาจะอาจตุตาอาจจุตตาจะอเนชกาสุดเลยาลุจิลาอาคูอาคูวาเสนสิโนทัดสิเดหัสธากายาสเพนานะต่วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันตัวยะสินโนมุธามนาอภิกขมุงพี่คุณางสามีติวนาง สามานะมหาสมานะมนุสุมนุสสามนุสุตมาคิดถ้าปัทตุสิกาอากูอากูมโนปัทตุสิกาอัถากูหาลโยเทวาเยจารุหิตวาสิโนปาราคามหาปารักาอากูเทวายัสสสิโนทัตสิเดแทสทากายาสเพนนานตวานิโนอิทิมันตุชติม death, che, ันตวนันตุยัสสสิโนโมทมนาภิกขะมุภิกขุนาสามีติวะนางสุกากลุมหาอรุณาเอกอากูเวคานาสาสหะ โอทาตัคขยหาปามุคาอากูเทวาวิจักขนาสถามัตหาราคาชามิสกาจายสสิโนธนายังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวัตติทัศเศรษฐาสดากายาสเพนานาตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมุัมมนาภิกขมุงภิกขุนานสัมมีติวันนางเคมิยาตุสิตายามากันทากาจายัสสิโนสัมพิตกอารามาเชธาชุตินามาจาอาสวะนิมาราติโนอากูอัฐากูภารณิมิตาทัสิเดหัสธากายาสพีนานาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตภิกขุนานสัมมีติวันนางเทเตเทวานิกายาสพีนานาตะวันิโนนามันวายนะอาคันชุงเยจันเยสาธิสาสหะปะบุธาชาติมะคีลังโอขัตินนานาสว่งท่กเข โมขาตาลานาคารจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหัสัมนางกุมาโอติโสจะโสุภาคาสัมิติงวะนางสหัสัพพามาโอกานังมหาพมาปิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสสิโสทเสทาอิสระอากุปเจกวะสวัตติโนเตสันจามาชตโตอาคาหัริโตปาริวะเรโตเตจะสัมเพยภินกเนเตสินเทเทเวสพมเกมาลาเสนาอภิกามิปันาสักานาหะสามนทิยังเอธาคณาธาปนาธะราคินาพนาหมาทู สัมมันตาปาลีวะเลทะมาโม,มมุจิตาโกตินาอิติตตามาหาเสโนกนานาหเสนนางอเปสยิปานินาตารามา,าจา สารังกตวานังเพระวังยะาปวุสโกเมโคธานายันโตสวิสุโกตถาสุปตุปทวัติสังกุโตอัสสยังวเสตันจะสัมพังอภิญญาวาวะกิตวานาจักุมาตโตอามันติยิสธาสาวะเกสัสเนรเตมาลาเสนาอภินกตาเตวิชนะตพิโกโเตจะอัตบรมังคุลุสุตตะวัพุทธะสสสสานาวีตาลคีหิปะกามุงเนสานลมัมปีอินชัยยุสเพวิจิตสังคามาพยาติตายะสสิโนโมทันติสาพุเตหิสาวะกาเตเชนสุตตติ บมโซจุลราชยาปารากรน,นะโมเมพุทาเตชะสารตนาตยาม,มิกาเตชปะปสิทธิปสิเทวานารายประปาราเมสุราสิทธิพรหมจะอินทา,าธาจะตุโรกาคัมพีรักขากาสม,มุทาปูตุงคังคาจะพรหม สัพพมาชยะปสิทธิภาวันตุเตชยะชยะธารณิธารณีอุทาธิอุทาธีนาทีนาทีชยะชยะคากระตนลลนณิไสนิลาแสนเสนะเมรุลชดฉาพลนาราชีชยะชยะคัมปีราสมพีนายเคธนาคีปีสาจปปูตาการีชยะชยะทุนีมิตารคีชยะชยะสิงกีสุธาธานามุขชาชยะชยะอรุณามุขสาตาชยะชยะจำปาทีนาคากรคันทกชยะชยะคาชากราตุลงสุการาผูชงสีหพยาคตีปาชยะชย အမတို့နမုခယတာခြေတာခြေတာစေနာလီပူနာ สุธีนารดีชยสุขชาชีวีชยชาธารณีตาเรทธาสุชยชาชยชธารณีส Ch ัตตินาชยาชยธารีสัต Ch ินธาชยชายมังกรารัญญาภวัเกตชยชาวารุณนายาเกชยชยละคาเสสูราปูชาเตชาชยชยพัมมะเมธะคณาชยชาราชธิราชศัยชยชาปัฏวิงสัพพังชยชยอารหันตาปเจกพุธะสาวังชยชยมาเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุลโคชย ใช่นาโควิรุณฮักโควิรุปะโคจันทิมาราวี อินโทจารเวนาเตโยจักโกเวโรวารุโนปิจักรัคคิวายโยจักราชุนโหโกมาโรทตารัตโกอัทาราสัมมาทิวสิทธิตาปัสสะอัทโยสิอิสิโนสาวกัสสะภาชยารามุภวันตุเตชย่าธรรมุจัสังโฆจัทัสสะปารโรจะชยากาเอเตนะชยาเตชินะชยาศุธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชินะโหตุเตชยามังคารังชยโยปิพุทธสาสิริมาตุอายามาราสะจัปปาริมาตุปาราชยโยอุโกสยามปุถิมันเถปโมท ตาชยาตาธาสัพ玛คานามิสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมาโตอายามาราชาจัปาปิมาโตปาราชโยโคสยามปุถิมันเทปโมทิตาชยาตาธาอินาคานามิสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมาโตอายามาราชาจัปาปิมาโตปราปราชโยุโคสยามปุถิมันเทปโมทิตาชยาตาธาเทวคานามิสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมาโตอายามาราชาจัปาปิมาโตปาราชโยุโคสยามปุถิมันเทปโมทิตาชยาตาธาสุปนาคานามิสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมา ตอายังมลสะจะประปิมตโตปลาราช,ามมาาชยโายุโคสยามปุธิวันเทพโมทิตา ชยตถานาคคานามาเหสีโนชโยปิพุทธะสะสิริมาโตอายามารัชจาปปิมาโตปราชโยอุโศสยามปุริมันเถปโมทิตาชยตถาสภามคานามาเหสีโนชโยชยันโตโพริยมุลเสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิเชโหหิชยสุชยามังคารีแอปปาชิตาปะรังเกสิเตปทวิปุกคเรอภิเศเสษพุทธานังอาคปโตปโมทัตเตสุนักตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนุสุมโหโตจัจจุอีทังพระมาจาริสุปัฏฐคินังกายกรรมังวาจากรริ ปะทักกินาปะทักกินงมโนกัมมังปณิทิเตปะทักกินาปะทักกินานิกาตวานารัพันตันติปะทักกินเตอัฐารธาสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสนาอารุคาสุกิตาโหตะสหัสเพหิยติพีสุนันตุพลโตเยเทวาอัสเมิงธาเนอาทิคาตาติคายุกาสัทาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพะทาราขันตุสัพพะสัตตานังละขันตุชินะศาสนังยากาจิปะทานาเตสังสเพหิปูเรนตุมโนยละายุตตะกาเรปวัส สันตุวะสังวะสะวราหากาโรคาจุปะทาวาเตสานิวาเรนตัวจะสัมพะทากายาสุขังจิตตสุขังอาราหันตุยะหารรหังบทสวดธรรมนิยามาสุตังเอวอเมสุตังเอกังสัม,มายังพระควารสาวัติยังวิหารติเชตาวะเนอานากปินทิกัสสะอารามเมตตาตะละโคพระควะพิคูอามันเตสีพิคาวติพระทันเตติเตพิคูพระขวะตัปัจจสุสมพระขวะเอตาทโวจะ อุปาทาวะปิกเวตถาคาตานังอนุปาทาวะตถาคาตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตวาอภิสเมตตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทถเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกรุติสเพสังขาราอานิจจติอุปาทาวะปิกเวตถาคาตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวะสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสเพอสังคาราทุกขาติตังตาถา คาโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทเปติวิวารติมีภาชติอุตานิกรุติสัพเพสังขาราจุขาติอุปาทาวะปิขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวะสาาตุธรรมะทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพธรรมะอนตตติตามตถาคตโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทเปติวิวารติมีภาชติ สัพเพ昙มาอนาตาติอิธามาโวจะภะคะวาอัตตมานาเตพิกุภะคะวาตัวพาสิตะอภินันทุติ บทสวดพเทกาลตาคาถาอติตังนานาวาคาเมยานะปฏิกังเคานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่เพิ่งพวล์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปปนันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะอยธรรมังตถฐะตถวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามานุภารูหะเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงันขอนแขนเขากิตมา ปังโกชัญญามาลังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะดูความตายไหมพรวงนี้นาฮิโนสังคารันเตนาหาเสนนามาจุนาพอการปรับเพียนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวาวิหาริมาตาปิงอโหระตะมาตันตันที่ตังตางเวปเทกะระโตติสันโตอาจิกาเตโมนีมุนีผู้สงบย่ำเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยงการทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บวสวธรรมมาสังเวคปัจจาวคณะสเพสังขาราอนิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูปธรรมาำนำมามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขารา ทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรมรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทุกนิยาพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนาตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัตุว,วังชีวิตตา้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุ่างมาราณาความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมัยามินิตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มาราณะปริโยสานาังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามมมีีีคววาตาตตตตยเป็นนท่สุดรรชิตตงงอั อน,นิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตตาวิญญาโนขันปัสจวิญญาณ,าญญาณชุนโทอันเก่าทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติ จากนอนทับปัทาวิงซึ่งแผ่นดินการังอีวะาาปะดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนีระถังหาประโยชน์มีได้อัน,นิราวตาสังคาราสังขารทางลายไม่เที่ยงหนออุปะทะะัาทาวะยาธรรมมโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปาสชตวานิรุสันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับย่อมดับไป แสงุปสัมโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจะสาทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มลินสุจัมมาริสาเลที่ตายแล้วกาลังจะตายตาเทวหังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทีเมเอตทาสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย่างกินจิ ยังกินจิกุสลังกรรมมังสะเพหิอัตพาเตหิอัตตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุผลโตยยเทวะอัสมิงธานีอธิกาตาทีฆายุตายุกาสธาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขะปมุจนตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุจนตุสะเพยาทิกาสุกิตาหุนตุสุขะปมุจนตุสะเพอายาทิกาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุจนตุสะเพยปิสาสะเพยยาคะสะเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุจนตุสะเพอาจาริยุปชัยยะสุกิตาหุนตุทุกขะปมุจนตุสะเพยนาคตาสุกิตาหุุุุนตทกขะปม สัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขะปัมมุตันตุสัเพสามมตินังสัมมิชันตุโอมิดสดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติปะขวานโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติปะขวานโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติปะขวา บทสวดปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสิเนทุเปคะเรโพธิคะเรต่าหิงตาหิงตาธรรมมาธานินาภวันตุปุญสิตาสุทิงการุณเตทาวิหารามันทะเลเทราจามาชานาวากาจพิคาวสารามมีการานาปฏิอุปัสสกาคามาจาริษานิคามาจาริสราสัมปานาปูตาสุกิตาภวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิดจาริสัมภาวะสันสิทธาชาติอัฐวุปปาติกาใิญานิกังธรรมะวารามปากิจจเตสัมเพปปิทุกัสสการุณตุสังขยธาตุจีรังสัตังธโมธรรมธราจบุคาราสังโฆหตุ สมคโควาอาทายะจะหิตายะจะอมามมรักขตุสัทรโม,มสัมเพปิธรรมะจารินโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริวระเวทีิเตปัสนะหุนตุส,นส,นสัมเพปิปานิโนพุทธศาสนาสมมาทารังปรเวฉันตุการเทรว,รวุปวัสสตุวุทิภาวายะสัตตานางสมิทงังเนตุเมธานิมมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติพุตตากาาัวางวังธรรมีนะราชานปะชังรักขันตุสัพพะทา บุตรสาวเทวตาโอโยชนณาคาถาทุกขปตาจนิทุกขพยาปตาจนิีพยาสกปตาจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมีสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาธารังนากันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพตาภาวนาภะพีราตาหุนตุขาฉันตุเทวตาคาตา โสดสุมังคาราคาราโหตุสปังสุมังคารังรักขันตุสปะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนโสุธหโนตูนิรันตะลังโหตุสปังสุมังคารังรักขันตุสปะเทวตาสัพะธรรมานุภาเวนโสุธหโนตูนิรันตะลังโหตุสปังสุมังคารังรักขันตุสปะเทวตาสปะสังฆานุภาเวนโสุธหโนตูนิรันตะลังสัพพพพุทธาภรัพตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชินารักขพรมีสัพพโสสัพพพพุทธาภรัพตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชินารักขพรมีสัพพโสสัพพพพุทธะปปาาารััตจจกนนยง อรหันตานาจติเชนารกคัมพารมีสปะโส สัพเพปุทาภราปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานาจเจชินาระคังพรมิสัพพโสสัพเพปุทาภราปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานาจเจชินาระคังพรมิสัพพโสสัพเพุทาราปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานาจเจชินาระคังพรมิสัพพโสสัพเพุทาราปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานาจเจชินาระคังพรตมิสัพพโสสัพเพปุทาราปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานาจเจชินาระคังพระมิสัพพโส Até a passou. ด้วยอานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกายอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งแกร่งปลอดภัยจากถูกโศกโลคภัยอันตรายทางปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ สอนแห่งองสงในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความงดงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทาั้งหลายผู้ได้อนุมโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โประสิธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายใดและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลธรรมปูที่สามสิ่งอมุเดนได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและดิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุบการเธอ